เลขบวกเป็นอย่างไร บวกกันให้เพิ่มขึ้นมา มีห้าบวกกับห้าเพิ่มขึ้นมาเป็นสิบเอ่ย
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับ Kru MuMah ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสิบและแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละสิบค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เด็กๆสามารถบอกความสัมพันธ์ของแบบรูปที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงได้ค่ะ และเด็กๆสามารถบอกจำนวนที่หายไปในแบบรูปที่กำหนดได้นั่นเองค่ะ พัฒนาความรู้ สังเกตการเพิ่มขึ้นของจำนวนต่อไปนี้ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เป็นการเพิ่มขึ้นทีละสิบนะคะ เราจะเพิ่มขึ้นทีละสิบ เรียกว่าแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสิบนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เป็น สิบสอง ยี่สิบสอง สามสิบสอง จุดจุดจุด ห้าสิบสอง เลขไหนหายไปคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆคิดไม่ออกชูมาสิบนิ้ว แล้วก็นับ สามสิบสอง ต่อไปอีกสิบนิ้วค่ะ คำตอบที่ได้คือ เลข สี่สิบสอง ค่ะ ที่หายไป ต่อไปค่ะ ให้เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูปนะคะ ในหน้านี้นะคะจะเป็นการเพิ่มขึ้นทีละสิบค่ะ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ จำนวนต่อไปก็คือ หนึ่งร้อย นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ สามสิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบห้า จุดจุดจุด ห้าสิบห้า แล้วก็ต้องเป็น หกสิบห้า เพิ่มอีกสิบก็เป็น เจ็ดสิบห้า สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ นับประมาณนี้ได้เลยค่ะ สังเกตการลดลงของจำนวนต่อไปนี้ สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ สิบ และศูนย์ คือการลดลงทีละสิบนั่นเองค่ะ สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ สิบ และศูนย์นะคะ เป็นจำนวนที่ลดลงทีละสิบค่ะ ต่อไปค่ะ จุดจุดจุด เจ็ดสิบห้า หกสิบห้า ห้าสิบห้า สี่สิบห้า ก่อนหน้าเลข เจ็ดสิบห้า นะคะ คือ แปดสิบห้า นั่นเองค่ะ แปดสิบห้า ลบสิบ ได้ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า ลบสิบ ได้ หกสิบห้า หกสิบห้า ลบสิบ ได้ ห้าสิบห้า แล้วก็ ห้าสิบห้า ลบสิบ ได้ สี่สิบห้า นั่นเองค่ะ เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูปนะคะ จุดจุดจุด เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ แปลว่าอะไรเอ่ยที่ลบสิบแล้วได้ เก้าสิบ คำตอบก็คือ หนึ่งร้อย นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เจ็ดสิบสอง หกสิบสอง ห้าสิบสอง จุดจุดจุด จุดจุดจุด ห้าสิบสอง ลบสิบ ก็เหลือ สี่สิบสอง ค่ะ สี่สิบสอง ลบสิบ เหลือ สามสิบสอง นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูป และเขียนคำว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงในช่องว่างค่ะ เราจะมีเลข ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เลขต่อไปก็คือ เก้าสิบ ค่ะ จำนวนนี้นะคะ เรียกว่าเป็นรูปแบบจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสิบค่ะ เติมคำว่าเพิ่มขึ้นลงไปค่ะ ต่อไปค่ะ เจ็ดสิบสี่ หกสิบสี่ ห้าสิบสี่ จุดจุดจุด สามสิบสี่ จำนวนน้อยลงนะคะ ห้าสิบสี่ ลดลงอีกสิบก็จะเหลือ สี่สิบสี่ ค่ะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่ ลดลงทีละสิบนะคะ ต่อไปค่ะ สามสิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบห้า หกสิบห้า ต่อไปก็จะต้องเป็น เจ็ดสิบห้า ค่ะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสิบนะคะ ต่อไปค่ะ เป็น เจ็ดสิบ หกสิบ ห้าสิบ สี่สิบ และลดลงมา เหลือ สามสิบ ค่ะ จำนวนนี้นะคะ เรียกว่ารูปแบบจำนวนที่ลดลงทีละสิบค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจ เติมตัวเลขในช่องว่างให้เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้น หรือลดลงทีละสิบค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูช่องกันก่อนนะคะ มี สาม สิบสาม ยี่สิบสาม แสดงว่าเมื่อนับลงมาเรื่อยๆ จำนวนก็จะเพิ่มขึ้นทีละสิบไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ต่อไปต้องเป็น สามสิบสาม สี่สิบสาม ห้าสิบสาม และ หกสิบสาม ค่ะ ส่วนจำนวนแนวนอนนะคะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ต่อไปก็ต้องเป็น ยี่สิบเจ็ด ค่ะ สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก ต่อไปเป็น สามสิบเจ็ด ค่ะ ทางด้านขวานะคะ จะเป็นจำนวนที่นับขึ้นไปด้านบนนะคะ น่าจะเป็นจำนวนที่น้อยลงนั่นเองค่ะ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็เป็น สิบเจ็ด และก็ เจ็ด นั่นเองค่ะแบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบห้า ให้เด็กๆเติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูปค่ะ ในหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆเติมรูปลงไปที่เป็นการนับเพิ่มขึ้นทีละสิบ หรือเป็นรูปแบบของจำนวนที่ลดลงทีละสิบนะคะ ในข้อแรกนะคะจะเป็นหนูค่ะ ยี่สิบแปด จุดจุดจุด สี่สิบแปด ห้าสิบแปด หกสิบแปด สังเกตที่หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยมีค่าเหมือนกันทุกตัวเลย ก็คือ แปด นั่นเอง หลักสิบนะคะ สอง ต่อไปก็ต้องเป็น สาม ค่ะ สามสิบแปด ด้านล่างค่ะ ด้านล่างจะมีเลข ยี่สิบหก สามสิบหก สี่สิบหก จุดจุดจุด หกสิบหก เด็กๆคิดว่าควรใส่อะไรลงไปในช่องว่างคะ ต่อไปค่ะ หกสิบเก้า และช่องว่าง สี่สิบเก้า สามเก้า ยี่สิบเก้า นะคะ ให้เด็กๆใส่คำตอบที่ถูกต้องลงไปในช่องว่างได้เลยค่ะ จนถึงข้อสิงโตเลยนะคะ ต่อไปค่ะให้เด็กๆเติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูปและเขียนคำว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงในช่องว่างค่ะ ในหน้านี้นะคะจะเป็นการเพิ่มขึ้นทีละสิบหรือลดลงทีละสิบให้เด็กๆนะคะใส่ตรงนี้นะคะเป็นตัวเลขที่หายไปและช่องว่างด้านล่างนะคะให้เขียนว่าเป็นเพิ่มขึ้น หรือ ลดลงนะคะ นี่ค่ะเพิ่มขึ้นหรือลดลงค่ะ ทำเหมือนกันนะคะจนถึงข้อสุดท้ายในหน้านี้เลยค่ะ
สิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ คือแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสิบเป็นชุดของจำนวนที่มีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องในลักษณะของการเพิ่มขึ้นทีละสิบเช่น สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ และ ห้าสิบ ค่ะ แบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละสิบเป็นชุดของจำนวนที่มีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องในลักษณะของการลดลงทีละสิบ เช่น เก้าสิบห้า แปดสิบห้า เจ็ดสิบห้า หกสิบห้า และ ห้าสิบห้า ค่ะ จากนี้นะคะให้เด็กๆทบทวนบทเรียนโดยการทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ หกสิบห้า จนถึงหน้าที่ หกสิบหก ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ